เล่นโดยที่ไม่มีเป้ารักอย่างเดียวเลยรักที่จะเป็นมือกีตาร์สังคมไม่ยอมรับไม่มีใครจ้างคนเรามันจะมีอยู่4 quarter พี่กำลังจะเข้าสู่ quarter สุดท้าย ของชีวิตคุณไม่มีโอกาสยูเทิร์นคุณต้องไปทางตรงเท่านั้นสวัสดีครับไกรภพจันดีกบไมโครครับ แรงบันดาลใจแรกที่ทำให้เป็นมือกีตาร์คือพี่ชายคนโตในบ้าน นะครับเขาก็เป็นจิ๊กโก๋คนหนึ่งนะ สะพายกีตาร์เข้าบ้านแล้วเอากีตาร์มาวางทิ้งไว้ให้น้องๆดีดกีตาร์ให้น้องดูไม่กี่เพลงพี่ก็บ้าตามเลยพี่กับพี่ชายคนรอง ก็เป็นมือกีตาร์ตามพี่ชายคนโตต่อมาครับก็ไปเจอวงร็อกเป็นครั้งแรกในชีวิตเดินไปเกาะหน้าเวทีดูมือกีตาร์เลย แล้วก็ตัดสินใจวันนั้นเลยม.2 นะ ฉันจะเป็นมือกีตาร์แบบนี้หลังจากนั้นก็ฝึกเปิดเพลงฟังดูหนังสือเพลงไอ้คอร์ดนี้จับยังไงอย่างเงี้ยเล่นโดยที่ไม่มีเป้า รักอย่างเดียวเลยรักที่จะเป็นมือกีตาร์ แล้วเราก็เล่นดนตรีในแบบที่ เสียค่ารถไปเล่นเองเล่นบางงานก็ได้แค่ค่ากินบางงานไปเล่นก็โดนเบี้ยวค่าตัว โยนเศษตังค์ให้ถุงนึงเราไปเล่นเปิดไปขอเล่นเล่นให้คนเก็บโต๊ะดูเราก็เล่นเพราะว่า เขาไม่ฟังเพลงร็อก และในที่สุดไมโครก็ไปถึงแกรมมี่แล้วก็ได้ออกอัลบั้มชุดร็อกเล็กๆแล้วดนตรีร็อกมันก็เริ่มที่จุดนั้น จากงานที่ไม่มี เวทีไม่มีคนจ้างไมโครเดินทางเล่นดนตรีทั่วประเทศเลย ก็ในช่วงที่มันเกิดโควิดนะวันสองวันแรกพี่ยังแบบ เฮ้ยมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ น่ากลัวจังแป๊บเดียวเอง คราวนี้มันระบาดวงการดนตรีโดนก่อน cancel งานหมดเลย จนกระทั่งพี่น้องในวงการดนตรีทุกคนเลยนะ ที่ ไม่ได้รวยระดับเศรษฐีอ่ะต้องใช้คำนี้เลยที่ไม่ได้รวยระดับเศรษฐีเนี่ย ขายอุปกรณ์ทำมาหากินกันหมดเลย บางคนก็ไปเป็นไรเดอร์ ไปเปิดร้านขายข้าวแกง ไปทำอาชีพอื่นที่มันประคองตัวเองแล้วก็ขายซะ กีตาร์หนึ่งตัวที่มันจะอยู่กับเราเนี่ยมันต้องเป็นกีตาร์ที่คุยกับเรารู้เรื่องเพราะฉะนั้นการตัดสินใจขายของรักของทำมาหากินเนี่ยเป็นเรื่องที่ทรมานใจที่สุดสำหรับคนทำงานดนตรีไปถึงจุดที่พี่ ตัดสินใจแล้วว่าต้องทำอย่างอื่นขายกีตาร์ไป เอาเงินมาแก้ปัญหาแล้วหาทางที่จะเริ่มอาชีพอื่น ทำอะไรล่ะกบไปเป็นไรเดอร์เฮ้ย เองเสี่ยงได้นะแต่ถ้าเกิดเองรถล้มขึ้นมาเนี่ยตายไปเลยไม่เป็นไรนะ แต่ถ้านิ้วหักขาหักกลับขึ้นมาเล่นดนตรีไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตพี่ ก็ยังหวังอยู่ว่าจะได้กลับไปเล่นดนตรีอีกในโมเมนต์นั้น วันนี้พี่เริ่มเล่นกีตาร์นะมีคนบอกให้เลิกเสียงเล่นเหมือนหมากัดกัน คนอาจจะตั้งภาพมายาคติไว้ว่าพี่เป็นกบไมโครนะพี่ขึ้นหิ้งแล้วนะพี่ไม่ควรทำแบบนั้นเลยพี่